คลิปนี้เราก็มาดูชาว ราศีกันกันบ้างนะครับทุกคน ชาวกันนะครับในภาพรวมเดือนนี้นะเดี๋ยวพี่ตี๋จะ พูดเป็น ราย ภาพรวมรายปีก่อนนะดูดาวใหญ่ก่อนดาวใหญ่นี่เขาอยู่กันเป็นปีไง ดาวใหญ่อยู่กันเป็นปีนะเริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูเลยครับดาวมฤตยูเนี่ยดาว อยู่ในภพ สุภะ นะ ราศีพฤษภ ภพสุภะของชาวกันเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ความสำเร็จ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของความสำเร็จ ทีนี้ อาจจะ เอาตัวเองเข้ามา เกี่ยวกับออนไลน์มากขึ้น นะครับสุภาพเกี่ยวกับออนไลน์แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติตัวเองอะไรที่ไม่เคยคิดไม่เคยทำในช่วงนี้ ในช่วงปีนี้จะมีความคิดอยากจะ กระโดดลงมาทำมากขึ้น นะครับสุภาพแปลว่า ญาติผู้ใหญ่นะ ในช่วง ปีนี้นะครับชาวกันก็ถ้าเกิดดูแลญาติผู้ใหญ่นะครับ ก็ให้ดูแลท่านให้ดีๆนะครับเพราะว่ามฤตยูเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับอยู่ภพไหนก็ จะดีก็ดีเลยจะไม่ดีก็ต้องเผื่อใจไว้นิดหนึ่งนะครับ มาดูดาวพฤหัสกันบ้างดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาว มาจากภพปัตตนิคนรักคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาอยู่ในภพมรณะ นะ แล้วก็ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดไทยดีก็ ปัตตนิมามรณะเนี่ยชาวกันน่ะ ก็มีเกณฑ์ ได้คนรัก ต่างถิ่นต่างแดน นะครับต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็ถ้าเกิดไทยเสียปัตตนิมรณะเนี่ย คนรักคู่ครองมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยแต่เป็นราชาโชคดาวเขาดีไง ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเป็นได้ก็หายได้สบายๆนะครับแล้วดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับครูบาอาจารย์หมอแพทย์ด้วยก็ ถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ยาดีได้หมอดีอันนี้สบายใจได้ไม่ต้องกังวลนะครับ ดาวราหูมาจากภพอริอริมามรณะก็ ในช่วงนี้ ในปีนี้ชาวกัน ศัตรูทำอะไรไม่ได้ นะศัตรูแคล้วคลาด ไม่ต้องเป็นห่วงปัญหาอุปสรรคผ่านไปได้แบบสบายๆนะครับ ดาวเสาร์มาจากภพปุตตะ ปุตตะมาอริก็ระวัง บุตรหลานนะครับ บุตรหลาน บุตรบริวารเจ็บไข้ได้ป่วยมีปัญหากับบุตรหลานแล้วก็อริมามรณะ ก็บุตรหลาน คนที่เราดูแลอยู่เนี่ยอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือไม่ถ้าเกิดบุตตะเป็นเกี่ยวกับการลงทุนก็ระวังเรื่องการลงทุน นะครับช่วงนี้ก็ อาจจะ จะลงทุนอะไรใหม่ๆก็ ดูให้ดีๆหน่อยนะครับ บุตรหลานมาบรณะ บุตรหลานมาอริเนี่ย บุตรมาอริบุตรหลานมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ แต่ว่าอย่างที่บอกดาวพฤหัสเป็นดาวดีได้ราชาโชค นะ แล้วก็ดาวราหูเนี่ยไปอยู่เคียงคู่กับดาวพฤหัสเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องห่วงไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานหรือคนรักคู่ครองเรานะถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยก็หายได้สบายๆนะได้ยาดีได้หมอดีแน่นอนนะในช่วงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูดาวรายเดือนกันบ้างดาวรายเดือนของชาวกันเนี่ยเริ่มตั้งแต่ ดาวประจำตัวก่อนเลย ดาวประจำตัวของชาวกันก็คือดาวพุธดาวพุธอยู่ในภพวินาศ การเงินตกภพวินาศดีไหม มันดีเป็นบางคนนะภพวินาศนี่เป็น ภพเกี่ยวกับออนไลน์ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลถ้าเกิดว่า ชาวกันนะครับมี รายได้ทางออนไลน์รายได้ลับๆรายได้แบบ ไม่ได้บอกใคร ทำอะไรแบบอยู่เบื้องหลังเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดชาวกัน ทำอะไรอยู่เบื้องหลังไอ้นี่ดีเพราะดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งเป็น มหาจักร ยิ่งใหญ่ แล้วก็ดาวอังคารเนี่ย มาจากภพมรณะ ก็ได้ตำแหน่งมหาจักร นะ ดาวอังคารมาจากภพมรณะ ดาว แล้วก็มีในภพมรณะมีดาวพฤหัสมา พฤหัสก็มาจาก คู่รักคนรักคู่ครอง มีเกณฑ์การลงทุน ทำสัญญา อะไรใหม่ๆกับ หุ้นส่วนคู่ค้านะ แล้วก็กิจการเนี้ยอาจจะเป็นกิจการออนไลน์ต่างชาติต่างภาษา แล้วก็ ดาวอังคารมากลุ่มลัคนาเนี่ยเกิดความสำเร็จ นะ เพราะฉะนั้นชาวกันเนี่ยในช่วงเดือนนี้จะโดดเด่นเรื่องออนไลน์ต่างชาติต่างภาษานะครับเพราะฉะนั้นใครที่ มีรายได้ทางเดียวนะพี่ตี๋แนะนำนะ มีรายได้เพิ่มอีกสักทางหนึ่งนะออนไลน์นะออนไลน์ จะเป็นการแก้ดวงชะตาของเรามากในยามที่ดวงของเราไปเกี่ยวพันกับภพมรณะภพวินาศเนี่ย ออนไลน์นี่ช่วยได้นะครับ มันจะเป็นดวงที่แบบถูกชะตากับสองภพนี้เป็นอย่างมากนะครับ เรามาดูดาวการเงินกันบ้างดาวการเงินในช่วงเดือนนี้นะครับดาวการเงินอยู่ในตำแหน่งลาภะได้ทั้งอุดมเกณฑ์แล้วก็ได้ทั้ง ราชาโชค ในช่วงที่ชาวกันการเงินคล่อง นะการเงินคล่องสบายๆ และการเงินดาวการเงินอยู่คู่กับดาวเกตนะก็ถือว่าดี นะอาจจะมีโอกาสได้ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ทำตามความเชื่อ ของตัวเรา แต่ที่แน่ๆคือการเงินของชาวกันในเดือนนี้ค่อนข้างสบายๆไม่มีปัญหานะครับ อีกเรื่องนึงมาดูเรื่องการงาน ดาวการงานของชาวกันก็คือ ดาวพุธ ดาวพุธอยู่ภพวินาศในช่วงนี้ชาวกันก็โดดเด่นเรื่องงานที่อยู่เบื้องหลังนะ อยู่เบื้องหลังแล้วก็ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรดาวอาทิตย์ก็เป็นเจ้าเรือนภพวินาศมีความ ถ้าเกิดได้ไปทำอะไรเบื้องหลังนะครับทำอะไรออนไลน์ทำอะไรเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาเนี่ย จะมีความมั่นคงแล้วก็ ประสบความสำเร็จ ได้ดีเลยนะครับเพราะว่าดาว การงานก็ได้มหาจักรดาวตัวตนก็ได้มหาจักรนะเป็นดาว ดวงเดียวกันแล้วก็ ดาวการเงิน ก็เป็นราชาโชคอีกเพราะฉะนั้นโอ้โหในเดือนกันยาเนี่ย ไม่ต้องกันยาหรอกตั้งแต่พี่ตี๋ผูกดวงในวันเนี้ยวันที่พวกเราดูคลิปเนี่ย ชาวกันเนี่ยการเงินค่อนข้างลื่นไหล นะแต่ มีดาวเสาร์เล็งนะเหนื่อย ต้องบอกว่าเหนื่อยนะเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จเพราะว่าดาวเสาร์เล็งดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งคู่ธาตุดาวเสาร์เล็งดาวพุธได้ตำแหน่งคู่สมผล ในช่วงนี้พูดจาอะไรคนก็เชื่อถือคนก็เชื่อใจเรานะครับ ถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่ในช่วงนี้ ดีทั้งการงานแล้วก็ การเงิน ส่วนความรักดาวความรักคือดาวพฤหัสอยู่ภพมรณะก็อย่างที่บอกคนรัก อันนี้ก็ แก้เคล็ดได้หน่อยนะก็คือพาแฟนพาอะไรไปทำบุญไกลๆ ทำบุญต่างจังหวัดอันนี้ช่วยได้หรือไม่ก็ ไปทำบุญ เกี่ยวกับโลงศพนะครับบริจาคเลือดอันนี้ก็แก้เคล็ดได้ นะ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้แต่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพก็ไม่ต้องกลัวได้ยาดีได้หมอดีนะครับไม่มีปัญหามาก นี่ก็เป็นเรื่องราวของชาว กันในเดือน กันยายนนะเดี๋ยวพี่ตี๋จะเปิดไพ่เปรียบเทียบนะมาเปิดไพ่เปรียบเทียบระหว่าง ดวงดาวกับหน้าไพ่ เรามาดูใบที่หนึ่งนะครับภาพรวมของชาวกันในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะครับใบที่หนึ่ง สบายๆชิวๆนะครับ ไม่มีปัญหาทุกเรื่องนะครับไม่ต้องกลัวสบายใจได้ ใบที่สอง ทำมาค้าขายก็คล่องนะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำคอยให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็มาดูใบสุดท้ายนะครับ ใบนี้อาจจะเน้นเรื่องสมาธินิดนึงนะช่วงนี้ชาวกันอาจจะมีความ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความเชื่อนะอยู่กับตัวเองทบทวนอะไรต่างๆนานาเพื่อความมั่นคงในชีวิตเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ชาวกันยาเนี่ยชาวราศีกันถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ดูแล้วค่อนข้างดีแต่ก็อย่างที่บอกสุภะ มีดาวมฤตยูอยู่นะให้ระวังเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ดูแลท่านให้ดีๆในช่วงนี้นะครับ ก็จบกันไปสำหรับดวงของเดือน กันยาชาวราศีกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในราศีต่อไปสวัสดีครับ